เมย์จะมาทำเมนูที่ชื่อว่ายำมะนาวนั่นเองค่ะ เปรี้ยวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์จะมาทำเมนูที่ชื่อว่า เต็มเต็มยำมะนาวนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบหลักที่สำคัญนะคะก็จะมี น้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะรสดีค่ะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือพริกป่นค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องทำการปอกมะนาวกันก่อนค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มปอกมะนาวกันเลย เดี๋ยวเมย์จะเอาเปลือกออกนะคะเพราะว่าเปลือกของมะนาวอ่ะมันค่อนข้างขมนะคะซึ่งเมย์ไม่ชอบกิน <laughs> เวลาเรากินเนี่ยมันจะได้รู้สึกถึงรสชาติของมะนาวโดยไม่มีความขมปนนะคะ เราก็ค่อยๆหั่นเปลือกออกก่อนค่ะ เดี๋ยวต้องขออภัยนะคะถ้าเกิดว่าเขียงมันดำนิดนึงนะคะ <laughs> คือว่าเมย์ก็ใช้มานานแล้วอะนะคะทุกคน แต่ว่าล้างทุกรอบนะคะเขียงไม่ได้สกปรกแต่อย่างใดค่ะ อุ๊ย จะรอดไหมคะเนี่ย โอเค เอาออกให้หมดเลยนะคะแบบว่าไม่ต้องให้ไอ้สีขาวๆเนี่ยมันเหลือเลยนะคะถ้ามันเหลืออยู่เนี่ยมันจะให้รสชาติที่ขมนะคะสำหรับบางคนที่ไม่ชอบขมเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเสียรสชาติในการกินได้นะคะทุกคน มาเลยจ้าลูกที่2ต่อเนื่องค่ะ ทุกคน ปอกกินเนื้อไปหมดแล้วค่ะ <laughs> มันจะรอดใช่ไหมคะเนี่ย มันอาจจะต้องใช้ความประณีตนิดนึงนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เปลือกเนี่ยมันหลงเหลืออยู่นะคะเพื่อเวลาเรากินเนี่ยมันจะได้ไม่ขม โอเค2ลูกผ่านไปจ้า เดี๋ยวเมย์ก็ขอตัวไปปอกมะนาวส่วนที่เหลือก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เมย์ปอกลูกสุดท้ายก่อนนะคะ โอเคหลังจากที่เรา ปอกลูกมะนาวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นค่ะ นี่นะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะทุกคนพอดีคำนะคะ มีเม็ดก็เอาเม็ดออกด้วยนะคะ หั่นครึ่งเลย โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอตัวไป หั่นแล้วก็เอาเม็ดออกก่อนนะคะทุกคน น่าจะแบบว่าใช้เวลานิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เสร็จเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเมย์ก็หั่นจนใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าทุกคนมีมะนาวอยู่ลูกหนึ่งนะคะ ดูเม็ดมันสิคะ <laughs> อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์เลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม่รู้เม็ดจะเยอะไปไหนนะคะ ซึ่งเมย์ก็นั่งแคะเม็ดมันออกเนี่ย คือแบบ ใช้เวลานานมาก ถ้ามะนาวที่มันเม็ดไม่เยอะขนาดนี้นะคะ มันก็คงเสร็จไปนานแล้วนะคะทุกคน ลูกสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ใกล้ความจริงแล้ว โอเค เรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ค่ะมะนาว น่ากินไหมคะ โอ้ยแค่เห็นก็น้ำลายสอแล้วค่ะ <laughs> เปรี้ยวปากนะคะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนการปรุงรสนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่ผงรสดีลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ผงรสดีหมูนะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อมานะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ อันนี้เราไม่มีสูตรตายตัวนะคะทุกคน เอาที่ทุกคนคิดว่ามันอร่อยเลยนะคะ เพราะว่าบางคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ ชอบเปรี้ยวเค็มหวานมันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ ทุกคนเลย ต่อมานะคะก็เป็น พริกป่นค่ะ ถ้าใครชอบแซ่บนะคะ ก็ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะ ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อความ แซ่บนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนนะคะ ทุกคน กลืนน้ำลายเลยนะคะ สุดยอดมากค่ะ คนอดใจที่จะชิมไม่ไหวแล้ว คนให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดใส่จานเลยค่ะ คน ทุกคน ตอนที่ชิมเมื่อกี้นะคะ มันแบบว่า แซ่บมาก อยากจะกินแบบว่ากินต่อแล้วไม่หยุดนะคะ แต่ว่า เราถ่ายทำอยู่นะคะ <laughs> ก็เลยต้องอดใจไว้นะคะ น้ำลายไหลค่ะทุกคน <laughs> เรียบร้อยค่ะทุกคนยำมะนาวของเมย์นะคะ นี่ค่ะแน่ๆสีสันจัดจ้านมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ ถ้าเกิดพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วห้องน้ำไม่ว่างนะคะ ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ เมย์จองไว้เรียบร้อย <laughs> โอเค กินกันเลยค่ะ เปรี้ยวค่ะทุกคน อร่อย อร่อยแซ่บมากเลยค่ะ แต่ด้วยความที่เมย์เนี่ยชอบกินเผ็ดนะคะ เมย์ก็เลยใส่พริก แต่คาดว่าพริกเนี่ยน่าจะเยอะเกินไปนิดนึงนะคะ มันรู้สึกว่ามันเผ็ด เผ็ดมากแต่ก็แซ่บค่ะ เปรี้ยวแต่อร่อยค่ะทุกคน เหมือนทรมานตัวเองนะคะ แต่มันแซ่บมาก ใครแพ้ท้องนะคะ เมนูเนี้ย แนะนำเลยค่ะ <laughs> ถ้ากินเรารู้สึกแบบ ไม่หายอยากนะ ให้มาหยิกแก้มได้เลยนะคะ <laughs> ทุกคน เปรี้ยว ทุกคน ตอนนี้เมย์จะร้องไห้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากเมย์ใส่พริกเยอะเกินนะคะ แล้วมันก็เผ็ดค่ะทุกคน เมย์คิดว่าเมย์ไม่น่าจะกินหมดนะคะ เผ็ดแต่ก็อร่อยนะคะ ในความแซ่บนี้มันทำให้แบบ หยุดกินไม่ได้ค่ะทุกคน เมนูนี้ขอบอกว่าใครที่แบบว่า <laughs> นึกอยากกินของเปรี้ยวๆนะคะแซ่บๆแนะนำเลยค่ะเมนูนี้ สุดยอดที่สุดเลยค่ะ ขออีกคำนึงนะคะ น้ำตาเริ่มไหลแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเมย์ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไปกินน้ำระงับความเผ็ดก่อนนะคะทุกคน <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไม่ไหว <laughs> ส่วนใครที่อยากให้ทำคลิปไหนอีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกเมย์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย โอ้ยทุกคน มันเผ็ดค่ะ